อ่ะแนะนำตัวจักริด
สวัสดีครับผมจักริดยุทธสุราชครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
สามสิบเก้าครึ่งครับ
เป็นไงว่าเช้ามาเกินเท่าไหร่เนี่ย
เกินเก้าขีดครับ
ซ้อมอยู่ที่สุราษฎร์
ครับ
ค่ายเกตหูเฟื่องอะนะ
ครับผม
หน้าสนามบินเลยนะกี่วันซ้อมมา
ใช่ครับ เข้ามาก็เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าเรานี่สไตล์ไงมวย
ฝีมือครับ
ฝีมือกับคู่ชกเราเคยเจอครั้งครั้งไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอ เจอใครวันนี้
วันนี้เจอโจโจ้ครับ
เป็นไง เห็นเห็นเขาไหมเขามีอะไรบ้าง
มีเข่าครับ มวยเข่าดุดันครับ
ลูกบิดลูกล็อกคอเนี่ยนะ
ครับ
เราเราเราแก้จุดนี้ไหม
แก้มาแล้ว
เราได้ถ้าเจอมวยเข่าเราต้องแก้ได้วิธีไง
วิธีเตะครับพอเข้ามาก็ขวางครับ
ขวางปากออกไงเราสูงเท่าไหร่เอา
ครับ สูงร้อยห้าสิบกับร้อยหกสิบ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สามครับ สิบหกสิบหก
ชกมวยมาห้าหกสิบได้มั้งถึงไหม
ไม่ถึงครับห้าสิบห้าสิบกว่าครับ
สิ ห้าสิบกว่า น้ำหนักปล่อยๆทีดิ
สี่สามครับ
สี่สามล่าสุดชกไว้ที่
สี่สี่ครับ
ไม่ล่าสุดชกไว้ที่ไหนอะ
ชกไว้ที่กองทัพอากาศครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะครับ
ชนะใครวันนั้น
ชนะเพชรบ้านลาดครับ
เพชรบ้านลาด วันนั้นกี่กิโลล่าสุด
สี่สี่ครับ
วันนี้ก็
สามสิบ
เก้าจุดห้า
ครับ
โหลดลงมาหน่อยนะ ได้นะ ต้องคุมกี่กิโลนี่
ได้ เอาผมมากิโลกว่าๆครับ
สบายสบาย
สบายครับ
ร่างกายคิดว่าโอเคไหม
โอเคครับ
รอบแรกกับรอบนี้ไหนร่างกายดีกว่า
รอบนี้ครับ
รอบนี้ดีกว่าและก่อนนั้นอีกไฟต์เป็นไงผลงาน
ครับ ชนะคะแนนครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
ชนะมาสามสี่ไฟต์ติดครับ
ห้าไฟต์ถึงไหม
เกือบไปไป
สี่ไฟต์ติดมีแน่นอนโอ้โหฟอร์มสด
ครับ นี่ครับ
อ่ะ ลูกล่าใจจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
อ่ะคว้าแฟนครับเชียร์หน่อยกูเอก
ฝากเลยครับเชียร์จักริดยุทธราชด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค เข้ามาน้องใจโชคดีครับ ไป
โจโจ้สิจำได้ครับ
เป็นไงวันนี้ไปกี่กิโล
สามเก้าครึ่งครับ
เวทนี้รอบที่แล้วชกเท่าไหร่
สามแปดครับ
โอ้ยก็เอ่อเหมือนลูกโป่งนะขึ้นขึ้นลงลงนะอ่ะวันนี้เจอกับจักริดไม่เคยชกกันมา
ไม่เคยครับ
สวนกันไปสวนกันมา
ครับ
อ่ะเราสไตล์ยังไง
รู้ครับ
บู๊เข่าแทง บิดซ้อมอยู่ที่
ที่ค่ายสิจำได้ครับ
กี่วันได้ซ้อมมา
สองอาทิตย์กว่า
นี่ร่างกายเป็นไงวันนี้
เต็มร้อยครับ
น่าจะดีกว่ารอบที่แล้วมั้ง
ครับ
นะรอบที่แล้วมาแทนวันนี้ซ้อมมาปึ๊กเลย
ครับ
สูงเท่าไหร่สูง
ร้อยห้าสิบเอ็ด
น้ำหนักปล่อยๆครับ
สี่สิบเอ็ดสี่สอง
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้สิบห้า
ผลงานสามไฟต์ของเราเป็นไงบ้าง
ชนะหมดแล้วครับ
ชนะหมดเลย ชนะเกินสามไฟต์ไหม
เกินครับ
เกินนะ โอ้ฟองสดเหลือเกินจากกิจเขามีอะไรบ้างที่ที่ที่เห็นเห็นในคลิปอะ
มีศอกครับ
แก้มาแล้ว
ครับ
เทรนเนอร์แก้มาเรียบร้อยอาจารย์พาหลวงพ่อมาแก้เรียบร้อยวันนี้นะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ชนะครับ
อ่ะฝากคนชัยนาทเชียร์หน่อยครับนี่
ก็ฝากเชียร์ฝาก FC ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่ครับ
โอเค thank you.